สุดยอดอมตะหมอลำทำนองขอนแก่นในผัวดีหลายเมียเล่นสู้ผัวบ่หูเมียจังไรผลงานใหม่ที่ไม่ควรพลาดจากคณะหนึ่งในสยาม
เอาทะลุนนอตีค่ะ
เท่า ลูกมาอีกแล้ว
ติดตามได้แล้ววันนี้ EVS สร้างสรรค์ทุกแผงทั่วประเทศ
หนึ่งในสยาม หมอลำระดับอินเตอร์
กับบทบาทความรักอันหวานซึ้ง จากวรรณคดียอดเยี่ยมแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในอีเหนา จากหมอลำคณะหนูพานวิเศษศิลป์ EVS ขายแล้วเด้อทั่วประเทศ
อีกครั้งกับรูปแบบหมอลำเรื่องต่อกลอนจากคณะรัตนศิลป์อินตาไทยราชกับเทคนิคพิเศษอลังการงานสร้างสรรค์ในสี่ยอดกุมาร EVS นำเสนออีกแล้วทุกแผงทั่วประเทศ สายสัมพันธ์ต้องแตกหักระหว่างความรักสองครอบครัวจากหมอลำคณะรุ่งสุริยาดำรงศิลป์ในสองดองสงครามโลกติดตามได้แล้ววันนี้รูปแบบ VCD โดย EVS ทั่วประเทศ ทุกเอ๋ยทุกพันมาว่าดีมีพันจังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าหลานสุดยอดหมอลำอีสานแชมป์โลกพระราชทานที่ทุกคนรอคอยจากหนองบัวลำพูคณะรุ่งทิวาอำนวยศิลป์
ไปเป็นแม่บ้านให้ข่อย จะได้ตัดดอกเบี้ยเอาจังสี่บ่เอา
เมื่อความจนมาแทนทีแล้วสิเฮ็ดจังใดในเรื่องยืมเงินดอกเบี้ยเอาเมียคัดดอก พร้อมแล้วกับผลงานที่ประทับใจยิ่งใหญ่เหนือคำบรรยาย EVS ทุ่มทุนสร้างว่างแผงแล้วทั่วประเทศ มรดกอีสานที่ถูกถ่ายทอดยังความอมตะสู่ลูกหลานผลงานที่ประทับใจไม่ลืมเลือนแม่นแล้วคณะวานิชอำนวยศิลป์
เป็นผัว
ศิลปินหมอลำที่ทุ่มกายทุ่มใจถ่ายทอดลำเรื่องต่อกลอนใน พาให้หอคำ
เอ้าคือเป็นแบบ
รอให้ท่านพิสูจน์แล้วโดย EVS วันนี้